พวกนี้เป็นนักแข่งอะ
อืม เอาแล้วว่าแมทมาแล้ววะ
ใช่เข้าใจพี่เข้าใจนะ
ชุดวิครับตื่นเต้นไงบอก
ต้องเอามา
เต้นก็ จัดให้
ก็ตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวใครก่อนพี่บอม
เอาข้างหลังเนี่ย
ได้ เชี่ยโคตรหนักเลยว่ะตัวละครเราอะ
ลื้อเลย
กด save รอบแม่งเลย
ลื้อแล้วขอชี้อยู่ไหนกัน
มีป่ะ
ไม่เกิด
เงียบจัดน่าจะมีว่ะ
ข้างบน
ห้องไดเตอร์พี่บอมมีคน
เปล่าเลยเห็นปะ เชื่อกูยังของดี
ห้องไดเรกห้องไดเรกห้องห้องแก
ได้อารีนาพาร์ทนี่แหละ ได้
ตายหนึ่ง
โอ้บังปืนพี่ ตาย
สวย ลงสุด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  ห้องในห้องในห้องห้องในห้องก่อหกก่อใหญ่วะ มาตีตีในห้องตีในห้องต้องตีหนึ่ง บอมลงก่อนบอมลงก่อนบอมก่อน ออกมาออกมา
ดูหลังฮะ
นี่ยี่นี่ปืนเหี้ยสุดโคตรแรง
อ้าวอ้าว
เลยก็อยู่เลยก็อยู่
ตาย
กด กดแล้ว
ปิดไลฟ์กัน
หลบมาเดี๋ยวพี่ เอ็ม เค
เจ็บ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  มีสี่ตัวป่ะมีสี่ตัว
ห้องล่างไหม
ไปดิห้องล่างไป
ล่างด้วย
ยิงกันน้อง
โอเค
เออเออ พี่ย้ายพี่ย้ายไปห้องล่างนะ
เฮ้ยมาแค่น็อกว่ะ
ได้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 ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวรอแป๊บรอบนึง
บอม เอ็ม เค นะ
ให้พี่ปาเหรอ
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ถอยมา
ตายไว้เหี้ย หมดแล้วก็หามเนี่ย อ้อมแบบอ้อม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  เอาข้างนู้นเอาข้างนู้น มีกรอบเปลี่ยนหรอวะ กรอบหมดละ ไม่มีแล้วทางแม่งละปะ ไหนบอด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  มีใช้ห้องขวางเดียวพี่บอม รมองหน้าผมจะพันแผลตัวเองเจ็บ
อืม
เดี๋ยวให้กอดแตกว่ะแม่ง ลงสุดอยู่
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
หลังมาแล้วนะ หลังมาวะ
เฮียเพนหมด
แล้ววิ่งออกขวาตัวนึง รถตัวนึง
ให้เปิดไหม
เปิดตัวเลย
สายสอง
ยอมหลบจะปาระเบิด
พี่แก้ปวดแป๊บนึง
รัวๆเลยอุ้ยกับตายสัตว์
พี่หน้ามืดโอ๊ก
เจ็บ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 
มันล้มเหรอ
มันตายสามมันแค่ล้มยังอยู่เลยมันก็ยังมีตัวอยู่เลย มันเยอะจังวะ เรารอแก๊สหมดเรารอแก๊สหมดก่อน กล่องแตกหมดทั้งตัวละ
พี่ขอผ่าท้องก่อนนะ
ได้ได้เอาไปเอาไปเล่นให้ ขึ้นมาแล้วด้วย
หมดเหมือนกันวะเฮ้ย เฮ้ย
บอดบอดบอดยิงใช้บอดเฉย
มันรีกันแล้วเปล่าวะน่ะ
มันตายไปแล้วยิงซ้ำตายไปสองตัว
พี่ยิงไปสองอ่ะ
เหลือตัวเหลือตัวท้ายแล้ว
รอออกรอแป๊บนึง
ไม่มี
ขวาขวาแป๊บนึงโอ๊กรอพี่
เจ๊กเอ๊ะ ขวาไหมขวามีไหมขวาสุดมีไหม สุดเกียร์ ในห้อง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  ต้องเคลียร์ในห้องกันนะทีเนี้ย ทับเลย ไม่มี
เดี๋ยวดูในห้องนี้ก่อน
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวานี่ เอ้ยห้องนี้เปิดดิ
ไม่มี
เอออยู่ขวานี่ขวานี่ขวานี่ขวาตรงเลยได้ยินเสียงเดินอยู่ โผล่ไปพลิกเลยพี่บอมพลิกพลิกประตูยิงแม่งดิ พลิกทุบประตูแบบวอลแบงมาเลย เรายิงไปเลยยิงไปเลย
ไม่เห็นมีวะ
เสียงคนเดินตรงเนี้ย นั่นน่ะ
โอ๊ค
รถรถรถที่มึงลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน รถที่ไปบอกอยู่นะ ลงมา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 ก่อนถอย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 ยาว
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
ตอนนี้ก็ว่าผมกระสุนหมด
ได้ ไม่มี
มีเสียงได้ยินเสียงมันอยู่อะ
ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกอยู่
ไอสัตว์มาดิเฮีย เนี่ยตัวท้าย จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ตรงไอ้ทางเกิดเราเก่าเราอะ
เออหาปงหา
ที่นี่กระเป๋าหายว่ะ
หาของว่ามึง
มาเบิดเช็คโปรไอ้เฮีย มาแล้วมาแล้ว
ลูกหมดแล้วมึง
ปืนดีปืนดี เอช โฟร์ น่าเสียใจพี่บอม
เออ
พี่พี่มาผมไหม
ไม่รู้โผล่มาก็ตาย
เปิดให้ ไม่พี่ไม่พี่
เปิด เปิดบานเดิมอ่ะโอ๊
เดี๋ยว
เฮ้อ อยู่นะ
โอ้ ซ้ายตัวนึงบอมบอม ซ้ายตัวขวาตัว เออหนีไปกันได้ ซ้ายวิ่งหนีว่ะ ซ้าย เออ เออไปด้วย แล้วก็เช็คขวาเลยที่บอมขวาสุดเลยอะว่าอยู่ขวาสุด ว่าพี่โรเทปเล่นซ้ายมือก่อนพี่ไอห้องซ้ายมือที่ผมเคยเล่นน่ะ ซ้ายซ้ายน่ะ
เนี่ยนะ
เออ
อยู่กูไม่น่าเปิดประตูนี้เลย
บันได ลองบันไดเราบันไดน่ะ
ไหนอยู่ข้างในเหรอ
เอ้ยอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง มาไปตัวผมมีผมมีระเบิดอยู่นะ ปายัดไปในรูแม่งน่ะ เดี๋ยวแม่งก็ออก อันนี้เซนห้าตัวเซนห้าเซนห้าหมวกแทงอ่ะ สวยครับเคลียร์แมป